ตอนนี้เรากำลังเริ่มสิพาคนงานไปขึ้นอ้อยพันธุ์ เพื่อที่จะไปปลูก เพราะว่าเฮาเตรียมแปลงปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็ยังแต่สิเอาอ้อยพันธุ์ไปปลูก ไป สิพาไปขึ้นอ้อยพันธุ์ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน <coughs> ไป สตาร์ทแล้วบาดนี้ ไป ออกได้แล้ว เตรียมตัวสิออกแล้ว เลยปิดเสียงสตาร์ทไว้ บ่ เริ่มออกแล้วบาด ไปเตรียมตัวเอาอ้อยพันธุ์เพื่อที่จะไปปลูก แต่ว่ามันเป็นดินทรายในแปลงเนี่ย เอาไปปลูกแปลงบ้านโนนว่านไฟ กำลังจะเดินทางไปแล้ว พวกคนตัดคนปลูกเขาก็ไปก่อนแล้ว นี่ครับ มาถึงแล้ว กำลังขึ้นอ้อยพันธุ์ เพื่อที่จะไปปลูก พนักงานปลูกก็นี่ละ สี่คนเขานี่ละ พนักงานขึ้นก็อยู่นี่ เจ้าของทำหน้าที่พลขับให้เขา คันเอาไปปลูกแล้วก็ มันคาดว่าก็คือสิเกิดอยู่ เดี๋ยวอีก 2 เดือนต่อมา เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ถ้าฝนบ่ตก มันก็อาจสิขึ้นอยู่ อาจจะขึ้น เพราะว่ามันเป็นดินทราย เฮาเบิ่งทางใต้ดินเนี่ย มันก็เป็นซุ่มๆ อยู่ นี่ก็คือเฮาปลูกได้แล้วนะครับ นี่อ้อยพันธุ์นี่ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 2 ไร่ นี่มาถึงไร่แล้ว นี่กำลังขึ้นปลูก นี่ปลูกไปแล้ว เกือบครึ่งแล้วละ ไม่มีใครรีวิวให้ก็เลยตัวเองรีวิว ลงจากรถแล้วก็มารีวิวเอง เพื่อที่จะมาตัดต่อเป็นลงคลิปในช่อง YouTube ช่องเกษตรดงลานนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้คือ อันนั้นคือรถปุ๋ย รถปุ๋ยก็เตรียมพร้อม นี่แปลงนี้ก็เป็นดินทราย รู้สึกจะมันชุ่มอยู่ข้างล่าง มีความชื้นอยู่ มันก็มีความชื้นอยู่แต่ไม่มาก เริ่มปลูกวันที่ 1 เมษานะครับ เนี่ยวันที่ 1 เมษาเริ่มปลูกแล้ว แปลงนี้ 14 ไร่ นี่ครับ นี่คือปลูกเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จแล้วก็เลยมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นบ้านโนนนั่นไฟนู่นน่ะ นี่ปลูกแล้ว ปลูกเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เก็บหัวงานอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้ว สวัสดีครับ